Every day I'm shuffling. Holy shit! ก็สวัสดีฮะกลับมาอยู่กับ GTA 4ครับว่ามีแมสซาดแมสซาด เห็นทำดูซีมีแอดิพอร์ตในคำวันในวันที่ตรงนี้โรคไปหามิเตอร์ฟอร์ตินก่อนเดีอยวชัดดีโอ้โหแวนแวนโอ้ย เอ้ยในที่นี้คือเสียงดังป้ายโอเคกำลังดีเอ้ยนี่ไงฮะชีวิตจริงผมก็ยังไม่มีใบขับขี่ครับ <c oughs> โอ้ <c oughs> เอ้า <c oughs> เอ้าโ <c oughs> อ้อะ oh what the fuck oh, oh, oh. <laughs> อะไรคนจะดิฟโชว์นี่ฮะจอดเหมือนประเทศบางประเทศครับที่ชอบจอดรถบนฟุตบาทเนาะอืมก็ไม่รู้มีหนวดตำหนวดไว้ทำไมเหมือนกันฮัลโหล Hello. Uh, is Mikael home? No, he's out. Okay. you Should I wait outside? No, no, come in. Oh. Thank you I welcome. Sit down. Thank you. You Should I wait outside? No, no, you Mikhail doesn't let me use this anymore. Says it makes us look like barbarians, uncivilized <laughs> <laughs> like immigrants. Oh yeah. I know <laughs> it's a is a bit funny coming from him. <laughs> <laughs> he did not used to be like this when we were young at home. ขาบอกแต่ก่อนเขาไม่เป um, ็นอย่างนี้นะเขาเป็นคนที่โรแมนติกมากฮะเป็นคนที่มีความสุขเราก็ทำให้ฉันมีความสุขมากเลยแต่มีบางอย่างเปลี่ยนไปเมื่อปีที่แล้วไม่รู้เหมือนกันนะว่าฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่าใช่หรือว่าฉันเปลี่ยนเขาไป I never thought I'd live like this. No? When the war came, I did bad things. And after the war, I thought nothing of doing bad things. I killed people, smuggled people, Okay. So and you, okay. you I'm room room to room, room, room. and you see 50 children all sitting neatly in a row against the church wall, each with their throats cut and their hands chopped off. You realize that the creature that could do this doesn't have a soul. God is very complicated. You mustn't give up hope. Well, I don't know about that. Hi, Lyanna. Hi, Emma. What is that? ชาไงเอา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 มาถึงก็ agressive เข้าใส่อยาอยาต้องการอะไรอะแต่จะให้ คน o นึ่ e อยากให้ไปสั่งสอนอีกคนหนึ่งบอกให้แค่ไปเอาเงินก็พอมั้งมึงเป็นใครงพ่อกูหรือไงกูปากไปอ้นิโก้เฮ้ยแล้วอ้กูงงแล้วต้องการอะไรครับเจ้าของรถกร i บะในเ e สพอยน์ ไปเอารถบรรทุกฮะแ o ๊ตเอา e r e กอี๋ไปเถอะไปวะรถบรรทุกอะไรสักอย่างโอเคแหวนไปครับไม่โดนล็อกล้อด้วยไม่เหมือนประเทศเสรีจริงๆเลย ดูมินิแมปอ้าวว้าวว้าวอ้าวโอ้ยีโคมึงขับดีๆหน่อยได้ไหมจอยไม่ดีจอยไม่ดีจอยไม่ดีเลยโทษจอยก่อนอ๋อ มวมันเลี้ยวได้ทำไมมันเลี้ยวได้เฮมาก เอารถบรรทุกเฮ้ยสาวาคนรถรถรถรเอาเลยจะมีสักพาร์ไหมที่ปิงแอคไม่เลย รถบรรทุกคันนี้นะโอเคโอ้ขับรถบรรทุกอ่ะก็โทรไปบอกก่อนฮะเขาบอกว่าถ้าถึงแล้วให้โทรหาขับไปที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ไปจอดข้างในก็ฉัน บรรทุกระเบิด Explosive What the fuck What the fuck กูต้องขับดีๆเลยอ่ะอย่าเล่นวัตถุไวไฟกูแล้วะมุมมองนี้ผมโคตรไม่ถนัดเลยลุ้นเฮ้ยใหญ่จิ๊ เดโอเคโอเคค่อยๆเราทำได้เราทำได้ปิงใจเย็นๆไม่ไปนะใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นๆค่อยเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดรู้ปะเนี่ยว่าระเบิดขอขอไปก่อนขอไปก่อนเออโอ๋อเสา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 ไได้ไปได้โอเค ต้องชิดซ้ายชิดขวาวะรถมันทุกเมืองนอกขวามั้งเพราะของเราชิดซ้ายใช่ไหมปล่อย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 ไหลปล่อยไหลอเอ้ยมองไม่เห็นคันหน้ามึงจะเปลกทำไมวะคันหน้าเนี่ยเอยเออย่าชน โอคฮะเข้าด่านจ่ายตังก่อนเอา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 เบียดกันอีกอ้นั่นก็ชนที่เส้นขัดจ่ายจ่ายจ่ายเรื่อยๆเลไปเลย Roman I'm nervous enough about driving the truck full of explosives around the city for Mikhail Faustus. He's out of control. Anyway, I'm sorry, but if I get drunk with you and then drive this thing, I'll definitely blow myself up. I'll catch you later, ถ้าไปแจกเล่ากับมันตอนนี้ก็ระเบิดตัวเองทิ้งดีกว่าโกก็บ่นไปฮะว่าโมเตอร์เฟลตินมันเอาออฟคอนโทรลไปแล้วแต่ตอนนี้เราต้องคอนโทรลตัวเองก่อนไม่ให้มันระเบิดโอ้โหค้นค้นค้นค่อยไปเดี๋ยวอ๋ออรถมันจะติดอะไรกันแน่ขนาดนี่เป็นเส้นถูกวิทย์หรือไงเนี่ยเออรถไหลรถไหล Being set มันเป็นเนินนะเราลงบรทุกคนหนักมากระเบิดไปคันเลยโอเคกลับรถตีวงแคบโคตรต้องถอยวะ่ะเอ้โอเคเป๊ะเด้เป๊ะเด้เ<ม><ไ>ป๊ะครับโอเคเดี่ยวขวาม,มันลุ้นอู่นี่วะเฮ้ยขอไปก่อนระเบิด จะถึงจะถึงล้จะถึงละเดี๋ยวเข้าไปเลยฮะปกติต้องเอาหลังเข้านลฮะตอนจังหวะอย่างนี้ไม่เอาแล้วเอาให้มันถึงก่อนโอเคทิกเก็ตบอมโอเคฮะโกวิ้งไหน มันเยอะขนาดไหนอยากรู้ระเบิดเสี้ยโอ้ยอันนี้ทินะเป็นต้นเหตุของคำสับว่าโหดสัตว์รัสเซียเอ้ยตำรวจเอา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 โอ้โหอ้โนี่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 วิ่งวิ่งวิ่งเสียนิโก้วิ่ง ไม่ไม่ขโมยรถฮะเราเป็นคนดีครับถึงเราจะระเบิดตึกเราก็ไม่ขโมยรถใครโอเคจบภารกิจโอ้ไอเลือดรถนี่คือไม่ได้ไปยิงใครเลยนะอ่าโทราะไรไมีตัวฟาวติดมาโอเค มันสุดตีนมากวิเทอร์เฟลตินฮะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันฮะถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็ฝากเรตติ้งคลิปไว้ด้วยแล้วก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ฮะอย่าให้ปรับปรุงอะไรติชมอะไรเป็นกำลังใจกันนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยสำหรับว,วันนี้ผมพิงแอดก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ